สำหรับเทรนด์เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV Car นะคะก็เป็นที่ถูกพูดถึงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ จนมาถึงปัจจุบันและก็น่าจะพูดถึงต่อไปในอนาคตอีกนะคะ หลายๆประเทศทั่วโลกตอนนี้ค่ะ ก็มีการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในปริมาณที่มากขึ้น รวมถึงประเทศไทยเองนะคะ ก็มีนโยบายอยากจะสนับสนุนให้ประชาชน สามารถใช้งานรถไฟฟ้าได้ รวมไปถึงตั้งเป้าให้ไทยนั้นเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตด้วย Tomorrow Beef วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าในอนาคตค่ะ อี วี ไทยอยู่ตรงไหนหลังรัฐปลดล็อกมาตรการภาษีในปีหน้า พูดถึงจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในปัจจุบันกันบ้างนะคะ ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เขาใช้สูงถึง สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคันแล้วค่ะเป็นการสำรวจนะคะเมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบ โดย International Energy Agency หรือว่า ไอ อี เอ นั่นเองค่ะ และพอเราเอาไปเทียบกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ปรากฏว่ามีอัตราที่เพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งก็สวนทางกับรถยนต์แบบใช้น้ำมันทั่วไปนะคะ ที่จะพบว่าช่วงโควิดเนี่ยยอดขายก็อาจจะมีการหดหายลงไปบ้าง แต่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะทีนี้เราจะมาดูประเทศที่มีสัดส่วนการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าต่อประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คงหนีไม่พ้นประเทศนี้ประเทศนอร์เวย์นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็ครองแชมป์มาแล้วหลายปีติดต่อกันนะคะ จากปัจจุบันเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศนอร์เวย์มีการใช้บนท้องถนนนะคะ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแซงหน้ารถยนต์แบบใช้น้ำมัน และก็แบบไฮบริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นอร์เวย์ยังตั้งเป้าไว้ค่ะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่ใช้รถแบบพลังงานสะอาดแบบไม่ใช้น้ำมันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ นอร์เวย์เขาก็มีมาตรการทางภาษี รวมไปถึงมาตรการอื่นๆที่มาสนับสนุนให้ประชาชนในประเทศ เขาสามารถใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ มาดูทางฝั่งของผู้ผลิตกันบ้างค่ะ อย่างเจ้าตลาดเทสลาเองเนี่ยล่าสุดนะคะก็มีคำสั่งซื้อจากบริษัทเช่ารถนะคะ อย่างบริษัท Hertz สั่งไปเป็นแสนคันเลยค่ะ รวมไปถึงเจ้าอื่นๆนะคะ ทั้งในยุโรปค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Renault Ford Volkswagen รวมไปถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็หันมาเล่นในตลาดของรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คงจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ มีหลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างที่อาจจะคุ้นๆกันหน่อยอย่างเช่น บี วาย ดี เอ็ม จี รวมไปถึง Great Wall Motor ที่เพิ่งเข้ามาตีตลาดในบ้านเรานั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ายรถยนต์ที่ถือว่าเป็นเจ้าตลาดของรถยนต์สันดาปภายในหรือว่ารถยนต์ใช้น้ำมันอย่างแบรนด์ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda หรือกระทั่งบริษัท Sony เองนะคะ ก็หันมา ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเทรนด์แห่งอนาคตจริงๆค่ะ และหลายๆประเทศตอนนี้เนี่ยก็มีการตั้งเป้าที่จะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ รวมไปถึงก๊าซเรือนกระจกต่างๆ เป็นเป้าหมายระดับชาติระดับประเทศเลยค่ะ สำหรับประเทศไทยอยู่ตรงจุดไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน มาดูทางฝั่งของประเทศไทยกันบ้างนะคะ มาดูกันว่าตัวเลขของคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งจากการสำรวจนะคะ ก็ปรากฏว่าในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมียอดการถือครองรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ราว หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าคันเท่านั้นค่ะ โดยแบ่งออกเป็นรถยนต์ไฟฟ้าระบบไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด แล้วก็เป็นแบบใช้แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า บี อี วี นั่นเองนะคะ ซึ่งแบบหลังนี้อาจจะพบสัดส่วนที่ยังไม่เยอะมากนักและทีนี้พอเราไปเทียบกับระดับนานาประเทศเนี่ยก็จะปรากฏว่าประเทศไทยอยู่รั้งท้ายเขาอย่างมากเลยทีเดียว ปัจจัยที่เป็นอุปสรรคนะคะสำหรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่สาเหตุว่าทำไมมันยังไม่แพร่หลายเนี่ยก็มาจากหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของจำนวนสถานีชาร์จค่ะที่ยังไม่เยอะมากในประเทศไทยนะคะ หลายๆคนกังวลว่าขับรถไประยะทางไกลๆแล้วแบตหมดขึ้นมาจะไปชาร์จที่ไหนอาจจะมีไม่เยอะมาก รวมไปถึงพวกอู่ซ่อมสถานีบริการต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังขึ้นอยู่กับเรื่องของจำนวนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่อาจจะมีระยะเวลาการใช้งานที่ยังไม่นานมากค่ะ ปัจจุบันอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย กิโลแบตก็จะหมดแล้ว รวมไปถึงระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เองนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลายาวนานกว่ากับการที่เราไปเติมน้ำมันรถยนต์ธรรมดาอาจจะใช้เวลา สามถึงห้า นาที แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาอาจจะยาวนานกว่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็น fast charge ก็ตาม นอกจากนี้คนไทยส่วนใหญ่ค่ะยังนิยมนะคะ รถยนต์แบบเติมน้ำมันทั่วๆไปค่ะ อย่างพวกแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเรายังคุ้นชินกับรถยนต์แบบเดิม เรื่องของ EV Car เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรานะคะ อาจจะต้องใช้เวลายาวนานกว่านี้ ดังนั้นถ้าถามว่าเราจะซื้อรถยนต์คันต่อไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเลยไหม อันนี้อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ และหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของราคารถยนต์ไฟฟ้าที่ยังอยู่ในระดับสูงนั่นเองค่ะ ปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าในไทยราคาสูงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของภาษีนำเข้านั่นเองค่ะ รถยนต์ไฟฟ้าที่นำมาใช้ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการนำเข้าทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างราคารถยนต์ไฟฟ้านะคะที่นำเข้าจากยุโรปจากเกาหลีจากญี่ปุ่นนะคะ ราคาขายส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มต้นที่หลักล้านขึ้นไปทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าภาษีนำเข้านี่นะคะ ถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าในไทยสูงมากจากราคาที่เขาขายกันปกติในต่างประเทศนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะส่งผลต่อการคำนวณเรื่องของภาษีสรรพสามิต ภาษีมหาดไทยรวมไปถึงภาษีมูลค่าเพิ่มอีกด้วย อย่างรถยนต์ไฟฟ้านำเข้าจากยุโรปนะคะ ต้องเสียภาษีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกาหลี สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่จะแตกต่างจากแบรนด์จีนนะคะ ตรงที่ว่าราคาขายรถยนต์ไฟฟ้านำเข้าเนี่ยจะถูกกว่าชาวบ้านเขา เนื่องจากไทยมีข้อตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน หรือว่า เอ ซี เอฟ ที เอ ทำให้ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเลย กันคู่แข่งประเทศอื่นไปได้เยอะ ทำให้บางแบรนด์ของจีนค่ะ สามารถขายรถยนต์ไฟฟ้าในราคาต่ำกว่าล้านได้ ยกตัวอย่างเช่น แบรนด์ MG รุ่น อี พี หรือจะเป็น Great Wall Motors รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดอย่าง Ora Good Cat ราคาขายอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ปลายๆ ไม่ถึงล้าน เรื่องของภาษีนำเข้าที่ไม่เท่ากันนี้นะคะ ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่เลยค่ะ ของการขายรถยนต์ไฟฟ้าในไทยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังทำให้การค้าดูจะไม่ค่อยเป็นธรรมสักเท่าไหร่กับประเทศอื่นๆนะคะ ทำให้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าได้ยากอีกด้วย ข่าวในช่วงที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าบอร์ด อี วี ค่ะ ได้วางแผนให้คนไทยได้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถยนต์ที่ผลิตได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าราวๆ หนึ่งล้านคันนั่นเองค่ะ จากปัจจุบันนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยยังอยู่ที่หลักแสนคัน ซึ่งนโยบายนี้ก็ถือว่าเป็นเฟสแรกหรือว่าเป็นระยะแรกในการส่งเสริมให้คนไทยได้ใช้รถยนต์ อี วี นั่นเองส่วนระยะต่อมานะคะ ก็จะผลักดันให้ประเทศไทยค่ะ กลายเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้นะคะ ของอาเซียนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทั้งนี้แผนในระยะแรกเนี่ยก็คงต้องเน้นในเรื่องของการนำเข้าเป็นหลักก่อนค่ะ น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดนะคะ ซึ่งเราได้สอบถามไปยังคุณณัฐกรอุเทนสุดที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางสรรพสามิตในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตค่ะ ได้พูดถึงเรื่องของมาตรการทางภาษีที่น่าสนใจนะคะ อย่างรถยนต์ไฟฟ้าในปีหน้าเนี่ยเขาจะมีการปรับลดลงของภาษีนำเข้าค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบ บี อี วี นั่นเอง เนื่องจากรถยนต์ที่นำเข้าในปัจจุบันนะคะ อย่างยุโรปเองเนี่ยเสียภาษีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่นเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีการลดเพดานทางภาษีนี้ลงค่ะ รายละเอียดตรงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่ายังไม่ผ่านครม.นั่นเอง แต่น่าจะประกาศใช้ได้นะคะ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ ซึ่งการลดภาษีในที่นี้นะคะ ก็จะช่วยให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยถูกลงอย่างมีนัยสำคัญ จากปัจจุบันนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าที่เรามองว่าราคาไม่ถึงล้านเนี่ย อย่าง เก้าแสน กว่าถือว่าถูกสุดแล้ว ในปีหน้าอาจจะเห็นราคาลดต่ำลงมากว่านี้นะคะ นอกจากนี้คุณณัฐกรค่ะยังบอกกับเราอีกนะคะ ว่าจะมีมาตรการอื่นๆเข้ามาช่วย support ด้วยอย่างเรื่องของโครงสร้างภาษีสรรพสามิตค่ะ และก็มีมาตรการ non-tax นะคะ ควบคู่ไปด้วยเพื่อส่งเสริมให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายค่ะ ให้ประเทศไทยกลายเป็นฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์เนี่ยให้ได้ถึง สาม มสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถยนต์ทั้งหมดที่ผลิตในประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็จะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ซึ่งก็ต้องดูกันเป็นระยะระยะไปนะคะ ว่าจะมีการปรับแผนอย่างไรต่อไปบ้างและตอนนี้ค่ะค่ายรถยนต์ใหญ่หลายๆค่ายนะคะเขาก็มีการวางแผนว่า หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ อาจจะมาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะ รวมถึงดีลล่าสุดนะคะ อย่างปตท.ร่วมกับ Foxconn Group นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สัญชาติไต้หวันเนี่ยเขาก็เพิ่งได้ลงนามข้อตกลงกันนะคะ ในการตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะ โดยจะสามารถรับจ้างผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์หรือว่ายี่ห้อต่างๆในอนาคตได้อีกด้วย รถยนต์ไฟฟ้าในระดับโลกตอนนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่น่าสนใจนะคะ อาจจะเป็นเทคโนโลยีติดล้อ ซึ่งฉีกภาพการผลิตรถยนต์แบบเดิมๆค่ะ ทุกวันนี้นะคะ หลายๆบริษัทเทคโนโลยีค่ะ เขาก็ได้เข้ามาผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเจ้าตลาดเทสลาเองเนี่ยก็มีมูลค่าบริษัทรวมไปถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่แซงหน้าค่ายรถยนต์แบบเดิมไปแบบไกลลิบเลยนะคะสำหรับประเทศไทยเองนะคะ ก็คงต้องวิ่งตามประเทศอื่นให้ทันค่ะ เพราะว่านานาประเทศเนี่ยเขามีการตั้งเป้าหมายวางนโยบายเรื่องของการใช้ EV Car มาอย่างยาวนานแล้ว และปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปหลายประเทศเลยนะคะ แต่ก็ยังถือว่าไม่สายจนเกินไปค่ะ ประเทศไทยยังสามารถวิ่งทันได้นะคะ ผ่านนโยบายการสนับสนุนต่างๆจากภาครัฐด้วยค่ะ จะกระตุ้นให้คนไทยหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหน อย่าลืมว่าที่ผ่านมาไทยเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเหมือนกันนะคะ และก้าวต่อไปเนี่ยจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่ต้องติดตามกันค่ะ